เนื้อหาของสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือเราจะมารู้จักคอมพิวเตอร์กันค่ะ ซึ่งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นั้นมีอะไรบ้าง และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์คืออะไร เด็กๆทราบไหมคะว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นั้นคืออะไร คอมพิวเตอร์นะคะ ก็คืออุปกรณ์เทคโนโลยีที่เราใช้ในการทำงานต่างๆ เช่นนะคะ เราใช้ในการพิมพ์ข้อมูล ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลต่างๆ ซึ่งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชิ้นแรกนะคะ นั่นก็คือมอนิเตอร์ค่ะ มอนิเตอร์หรือที่เราเรียกว่าจอภาพ จอภาพทำหน้าที่อะไรคะเด็กๆ เด็กๆพอจะทราบไหมเอ่ยว่าจอภาพเขามีหน้าที่อะไร เด็กๆลองคิดตามดูนะคะว่าจอภาพที่เราเคยเห็นนั้นหน้าที่ของเขาคืออะไร หน้าที่ของเขาก็คือนะคะคือแสดงผลข้อมูลหรือภาพให้ผู้ใช้มองเห็นค่ะ นี่คือหน้าที่ของจอภาพ ต่อมานะคะไปดูอุปกรณ์ชิ้นที่สองค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่สองนะคะ นั่นก็คือคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดทำหน้าที่อะไร เด็กๆสังเกตที่แป้นคีย์บอร์ดนะคะ มีปุ่มเยอะแยะมากมายเลย แป้นคีย์บอร์ดนั้นเขาเอาไว้พิมพ์ข้อความนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความตัวเลข เป็นตัวอักษร ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยนะคะ แล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันมากมาย เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายอีกทีนึงนะคะ ในเรื่องของปุ่ม ซึ่งหน้าที่ของเขาก็คือเอาไว้ใช้พิมพ์งานนะคะ ต่อมาค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่สาม นั่นก็คือเมาส์นะคะ เมาส์ก็จะทำหน้าที่ชี้ตำแหน่งบนหน้าจอ และก็ใช้คลิกเข้าสู่โปรแกรมนะคะ การจับเมาส์เด็กๆก็จับให้ถูกวิธีนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ปุ่มเมาส์จะมีอยู่สองฝั่ง ซ้ายกับขวา แล้วก็ไว้ตรงกลางไว้ใช้เลื่อนนะคะ ต่อมาอุปกรณ์ชิ้นที่สี่ค่ะ นั่นก็คือ ซี พี ยู ซี พี ยู นะคะ จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ มีปุ่มไว้เปิด ซึ่งพูดง่ายๆเลยนะคะ เขาเป็นสมองของคอมพิวเตอร์ และทำการประมวลผลข้อมูล ซึ่งถ้าไม่มี ซี พี ยู ตัวนี้นะคะ คอมพิวเตอร์ก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้เลย การขาดอุปกรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ จะทำให้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นั้นไม่สมบูรณ์และไม่สามารถใช้งานได้ค่ะ นี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งสี่ชนิด เดี๋ยวเรามาทวนนะคะว่าอุปกรณ์ทั้งสี่ชนิดนั้นมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ชิ้นแรกค่ะคือมอนิเตอร์ อุปกรณ์ชิ้นที่สองนะคะคีย์บอร์ด อุปกรณ์ชิ้นที่สามคือเมาส์ และอุปกรณ์ชิ้นที่สี่นั่นก็คือ ซี พี ยู ค่ะ ซึ่งไว้ใช้ในการประมวลผลแล้วก็เปิดเครื่องนั่นเองนะคะ นี่คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อ่ะ คุณครูมีภาพมาให้เด็กๆดูนะคะว่าแบบไหนที่เราเรียกว่าคอมพิวเตอร์ คุณครูมีภาพอยู่สามชุดนะคะว่าแบบไหนเขาเรียกว่าคอมพิวเตอร์ ชุดที่หนึ่งค่ะ อ่า เด็กๆสังเกตก่อนนะคะว่าใช่เรียกว่าคอมพิวเตอร์หรือเปล่า แบบที่สองค่ะ อ่า มีอะไรบ้างให้สังเกตนะคะ และแบบที่สามค่ะ เด็กๆคิดว่าแบบไหนที่เราเรียกว่าคอมพิวเตอร์คะ อ่า ให้เวลาคิดนะคะ ห้าวินาทีเด็กๆต้องตอบได้แน่เลย อ่า มีใครตอบถูกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะคะ แบบที่เราเรียกว่าคอมพิวเตอร์นั่นก็คือแบบที่สองค่ะ ทำไมถึงเป็นแบบที่สองนะคะ เด็กๆดูนะคะ ส่วนประกอบมีอะไรบ้าง มีมอนิเตอร์ มีคีย์บอร์ด มีเมาส์ แล้วก็มี ซี พี ยู ค่ะ แบบอื่นนะคะ จะขาดหายไปบางอุปกรณ์นะคะ ทำให้คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นไม่สมบูรณ์แบบ เป็นยังไงบ้างคะ เนื้อหาในวันนี้ง่ายมากๆ ให้เด็กๆจดจำคำศัพท์นะคะ ว่าเขียนยังไง เรียกว่าอะไร และภาระงานในวันนี้ของคุณครูนะคะ ก็คือจะให้นักเรียนนั้นวาดภาพอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ค่ะ ที่สมบูรณ์นะคะ พร้อมระบุชื่อของคอมพิวเตอร์ให้ถูกต้องด้วย ให้เด็กๆวาดใส่สมุดนะคะ ใครที่ไม่มีสมุดก็ให้ใส่ เอ สี่ นะคะ ตกแต่งภาพระบายสีให้สวยงาม สำหรับ วันนี้นะคะ หมดเว